สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวนำครับ
ก็สิเฮ็ดเวียกแล้วค่ะ อืมเบิ่งดู ซื้อไก่มาลาบค่ะพี่น้องซื้อไก่ซื้อเครื่องในไก่มาลาบเนาะค่ะกินไก่เพราะว่าบ้านสาวเฉิมบ่มีเป็ดขายก็เลยอยากกินในอุดมว่าลาบไก่กินปลาเถอสั่นเครื่องลาบเขากันเนาะขาดบ่ได้ก็จะไม่นี่แหละค่ะพริกข้าวคั่วสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งได้เด้อค่ะพริกข้าวคั่วค่ะคั่วอยู่ตลอดค่ะ ก่อนอื่นในอุดมเรากะ คั่วใส่เกลือใส่ชูรสหน่อยนึงนะแบบเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็บีบแค่อีหยังก็ล่ะเขาเอิ้น
บักนาว
มะนาวลงไปก่อน อืม สีส้มๆเนี่ยพี่อยากผักกระเทียมไหมล่ะไปเด็ดอันใบผักกระเดามาเผา หอมๆมันนะคะก็สิแซ่บสั่นคิดอยาก ไก่บ้านกะลาบแซ่บไก่พันกะแซ่บซุมื้อนี่ค่ะ อืม อืม ลงใส่บักนาวหอมๆเข้ากันก่อน เนาะพี่น้อง เสร็จปุ๊บก็ใส่ข้าวคั่วแป้งใส่ข้าวคั่วใส่พริกผงลงไป อืม อย่าลงตำได้เราอย่าลงขึ้นสูงอะไรกันข้าวคั่วเขาจะละเอียดดีเด้อค่ะเพราะว่าใส่เครื่องปั้นแล้วก็อีกอย่างกะ ไอ้มันจะอัดแน่นเนาะค่ะกระปุกหนึ่งพริกป่นกับคั่วเองเด้อค่ะอืม น้ำปลาหน่อยนึงก่อนเพราะว่า ไม่รู้ว่าในหูดำลืมซีมไก่ซะแล้วมั้ง เพื่อหอมเพื่ออย่างนั้นเนาะค่ะ คือว่าสิลาบเส้ปี
อืมลืมออกมาแล้ว
อืมโคตร ลงไปค่ะ ปีเขาก็พอดีมีพอดี เลยได้ลาบลาบไก่ใส่ปีกับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่งค่ะเพราะแม่นลาบใส่ได้แต่เป็ดเด้อ อืม มันเขากินน้ำเรียบร้อยพวกเราค่อยจะได้พักผ่อน มื้อนี้บุกกันแต่เช้าพุ่นนะพี่น้องออกบ้านแต่เด็กเด้อไปยกสะดุ้งป่าบ่ถือก็เลยบ่ได้หยังก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องได้รับชม ป่าก็เลยแต่สิมือเนาะ อืมซิม ลืมลืมหยังบ่ลืมลืมซะเบิ่งหนัวอืม อืม อืม อ้าวแซ่บแล้วเอาหอมลงไปแล้วบัดนี้ค่ะพี่น้อง หอมไปเลยอืม อืม ปั่นลาบกินครัวลึง ลาบแต่ละเทือนปั่นลาบแบบนั้นแต่ว่าเอาไปกิน ยามมื้อเช้ายามมื้ออื่นยามมื้อสิน้ำ
อืมมา
โอ้พี่น้อง อืมแซ่บแล้วบัดนี้ค่ะกัดกับบักพริกเอาเนาะค่ะเพราะว่าในหัวดำเราจะกินเผ็ดน้ำจะเสริมบ่ได้ อืม อันนี้ก็ต้มหม้อง่ายเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้เลย บางมื้อก็ได้เฮ็ดแนวกิน ไปให้แม่น้ำเราจะได้ไปวัดพร้อมค่ะเพราะว่า เราก็ต้องแบ่งไว้ก่อนเลย เนาะ ให้กินพวกนี้มันบ่บูดอยู่แล้ว แล้วก็จะแซ่บพร้อมได้ฝีมือเขาเอง อืม นะแบบนี้พี่น้องมีลาบก็ต้องมีต้ม อืม ตักสำนีก่อนนะมันก็เป็นเงินนะเพื่อนเอิญเนาะ แล้วก็โรยด้วย ใบมะกรูดทอดกับพริกทอดค่ะอืม เอามาไปพี่น้องแซ่บน้ำกัน มาได้ค่ะมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเบิ้ง ซีมต้มไก่ในหัวดำด้วยค่ะ
สวัสดีครับมาเจออาจารย์น้อง
อืม
เป็นไง
แซ่บ มันกับฝีมือดั้งเดิมเนาะค่ะเอ้ยฝีมือแบบ เอิญยังก็มันก็แซ่บเป็นประจำอยู่แล้วฝีมือแบบรสชาติแบบเดิมอืม อืม อืมเบิ้ง มันเป็นไม่น้อยนะเขา อืม อืมอืม มันเป็นไม่อ่อนแซ่บเด้อ ง่ายต่ำ
เป็นคนกล้าอยู่วะขอแจกงานมั้ง
อืม
ไปกล้าไว้
กายแม่ต้นหน่อย
ที่หาต้นมันอ่ะแจกไหม
อืม อืม
ครับ
เขาจะอยู่บ้านนะ มีพริกทอด แก้ม อืม
แล้วคนไม่ห้อย ห้อยรุ่นดีเลย
อืม
อันเนี้ยที่ทอดเลย
อืมแล้วก็เจียว อืมมามาลามาตั้งแต่ อืม เอามาลาหลังบ้านเนาะ แม่เขาซื้อผักแวนน้ำมัน ให้บ้านเพิ่นปลูก เพิ่นกับว่าไม่มาเสริมปลูกดอก เราไม่เคยมีเนาะ บัดนี้เพิ่นอัดน้ำไว้ ปลูกได้อีหลีเนี่ย น้าดินซ้ายแบบน้า
เนี่ย
อืม
อีหนานี่เดี๋ยวน้ำไม่ของเขา
อืม บ้ามันต้องเป็นน้าดินซ้าย
ก็น้ำอ่ะ
คาดแบบเร็วๆแล้ว คาดเร็วๆแล้วพี่น้อง ให้ดินมันนอนแล้วเขาค่อยเอาผักแว่นไปร้อยไปนะ อืม ครับ อืม มันใจเงี้ยน้ำมาแก้ตอนนั้นเนาะ
อืม
อ้าว
อืมผมยังน้ำอ่ะ
อืม น้อยไง
ผักไม่ลูก
ห้องหาลูก
เดี๋ยวหนักมากก็
น้ำนี่แหละเนาะผักกระเจียวนี่นะ แต่ว่ามันกะกินมันกับบ่ได้ฮอผักกระเจียวบ้านเฮาคันพูดได้มาก พูดได้มากผักกระเจียวแท้ๆเนาะ
เกี่ยวให้กินสดได้ปะ
ไม่ได้ มันก็คือว่าอืม ไปเจอให้ป๊อปอีนั่น อืมลืมผักกระเจียว อืม ไปเก็บเห็ดพอปีหน้า ไม่ได้เบิ่งเด้อดอกกระเจียวนะเบิ่งแตะนออ่อนนั้น แซ่บ ต้นกระเจียวจะแบบ มันกึ่งราคา แต่หอม เห็ดปวก ออกเลยเด้อพี่น้องนะ เมื่อนี้พี่น้องว่าหลังจากเขาหาน้องใหม่แล้วเนาะ หาน้องใหม่หาป่าหาอย่างเรียบร้อยแล้วไปเลาะเห็ดปวกอีกเลยนะ
เยอะ เนื้อมาต่ำครับ
อืม ไม่ได้ท้ายพี่น้องเบิ่งซื้อเพราะว่ามันบ่มันบ่ได้ อืมน้ำเวียงบอกเก็บเอาอยู่นี่ ผักไส้อยู่หน้าบ้านแล้ว ก็เพาะเส้น ข้างเล็กไปน่ะเนาะ งามงาม กำลังปรุง อืม
เนี่ย
อืม
โอ้มันกิน เรื่องฝน ใช่ไหม
อืม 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 อยากลาบมั้ง แต่ว่าตัวนี้บ่บ่ได้กินเนื้อซื่อ งดกินเนื้อก่อน เขาก็บ่กินเนื้อตัวนี้เนี่ยเนาะแบบเนาะ แล้วบ่กินก็กินพวงนมบ่เดี๋ยวนั้น อืม
ใช่ไหม มากระเทียมเถอะ
อืม เอามาตักเองเดี๋ยว ให้กินมาอิ่มอีกมาตัก อืม ลาบ อืมผมเด้เนี่ย อ่อนเดียว
ก็ดีกินนะ
มีเม็ดมีอย่างไรเนี่ย
อะไรมันแก่อยู่
อืม ไม่ต้องแคะ
อืมใช่ครับ
ทอดปลามือก็แบบ ปลาขาวหน่อย
โอ้ อยู่ครับมันนี้
อืม น้ำกัน อิ่ม กินหอมบักมี่เขานี่เนาะแบบนั้นเนาะ
เบิร์ดอะ
เหมือนราคา กินหอมบักมี่กินหอมบักม่วงจะได้เป็นเหมือนละเออบักม่วงอันตามฤดูอยู่ดอกเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้โอ้พี่น้องออกบ้านไปแต่เช้าตะงายพุ่นล่ะค่ะบัดนี้กะได้แนวอยู่แนวกินบ่ว่าจะเป็นหน่อไม้ปลาเห็ดเนาะค่ะได้มาครบทุกอย่างมื้อนะคะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเสริมรักกันในหูดำ เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ